เดี๋ยวเรามาดูภารกิจ ตอนเช้า ของแต่ละคนนะครับวันนี้ มันดูรถต้อมหน่อยดิ นี่ก็ เฮ้ยพี่ต้อมมัน195หรือ210
เครื่อง ตัวเดียวกันไงชม
บอก
200
โอ้
นะครับนะครับ
ไปไหนนี่
ฮะ
ไปไหน
ไม่รู้เลยเราดูสักเกตนะ
บอก เครื่อง210บอก
205เอง
ใช่บอก
มันเป็นตัว J4 ไงหอยโทเป็นตัว J1
ตัวนี้210นี่
205
205บอก
เออ205ตัวนี้ 205เองถ้าตัว210จะเป็นตัวสะบัดพ่อตา
บอก บอก แรงไหม
ก็ใช้ได้อยู่
เหมือนกันเหรอ
เครื่องมันได้
โอ้ตื่นเช้าปั่นลม
ในวันไหน
12
ฮะ
12เดี๋ยวเอาบัตรมาเชิญทุกคนเลย
ได้
<laughs> เอาคันนี้แหละไปผูกโบนี่
เห็นตัวน้อยเธอมาอยู่
เอาคันสีชมพูแหละไปผูกโบนี่ ออกตัวละ ของพี่ตั้มมันเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อเท่าไหร่นี่
900,000ขวด
900,000บอกภาษีนอกบอก
ก็เป็นเอา
ถ้าคาซีไทยมันไม่ถึง900,000เนาะ
ทุกวันนี้ก็นอนแต่900,000อ่ะ
ใช่เหรอ
ทุกวันนี้ทุกวันเนี่ย
แล้วทำไมราคาเท่ากันแท้
ทุกวันนี้ ตัวเนี้ยถ้าไปซื้อตัวนี้นะล้านมีล้านหน่อยๆ
บอก
1,050,000ประมาณเนี้ย รถมันขึ้นแสนกว่าบาทอ่ะ
บอก นี่กะจะไม่กลับไปเกาหลีคืนเลยนะนี่
อยากอยู่บ้านแล้ว
เออกะจะมาซื้อรถขับเลยนี่
<laughs>
<laughs> กะ
ช่วงนี้รถมันแพง
เออ
นี่ก็ไปเอามาอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเอามาคันหนึ่ง
ใคร
เนี่ยแหละ
พี่นะ
เออ
เอ้าคันนี้หมดก็ยัง
ซื้อสด
ซื้อสดบ่ แล้วคันต่อไปก็ซื้อสดบ่
สดหมด
โอ้ คันต่อไปจ้างเขาขับบ่
จ้างขับแล้วว่าเอามาทำสีเสร็จแล้วอ่ะเขาให้นัดไปเอาอาทิตย์หน้า
เอ้าจ้างขับมันเหลือได้บ่
ก็เขาอยาก เอามาแม่ก็อยากเอามาเนาะ
บ่
อยากได้เนาะ
โอ
ฉะนั้นมัน 7G ฉะนั้นมันเครื่องความเร็ว
้
7G
เอามาวิ่งดินกัน
อันนั้น940,000อ่ะ 7G อ่ะ
เอามาวิ่งดินเหมือนกันเหรอ
เอาไปดู
โอ้ทำไมการออกรถหกล้อกันยัง กินกาแฟยังพี่
ฮะ
กินกาแฟยัง
แล้ว
โอ้พี่ต้อม ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนี่ ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นต้อมหมอความแล้วนี่ ออกรถอีกแล้วครับ ที่เราขับรถไถบ่ ดูภารกิจย้ายแมคโครนี่ โอ้ร็อกกี้นั้นทำไมใส่ กันชนไม่กล้านั่น อู้ฮีโน่คันนี้อย่างสวยเลย โอ้3 ปีที่ผม ไปเกาหลีมานี่กลับมานี่ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับ ลงรถก็เปลี่ยน ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้จะเป็นแบบ กองดินลูกรังหมดเลย มีแต่ลูกรังเลยครับพี่ดินจะเอามาสต็อกไว้แล้วก็ มีแมคโครโคเบ2 คันครับมี120 2 คัน ไว้ตักดินขาย ตอนนี้มาครับอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างแล้วครับ ไอ้ พี่เล็ก เออคิดถึงจังเลยโอ้ วายุรถใครนี่
มาถึงเมื่อคืน
มาถึงนานแล้ว
ถึงแต่ตอน5 ทุ่ม
ครับอู้ ใส่คาร์บอนเลยบ่
ไม่รู้แก
อันนี้อะไรนี่อันนี้อากนะบ่ อันนี้อากนะหรือมอนซ่านี่
ไม่รู้ไง
<laughs> อู้ คิดว่าใครขับเนาะ ไปวิ่งไหนพี่เล็ก ไปด้วยเด้อ
ไปศรีสะเกษ
ขอนะ
<laughs>
ตามติดชีวิตพี่เล็กดีกว่าวันนี้
ใช่ไหม
เห็นแฟนผมยัง
ฮะ
เห็นแฟนผมยัง
เห็นแล้ว
ไปงานแต่งผมเลยเด้อ
วันที่12อ่ะ
เดี๋ยวผมเอาซองมาให้
ที่12ไง อ๋อ เป็นที่แล้ว
ไปเต้นงานแต่งไง
เออ หารถคันนี้คนเนาะ คนเครื่องเสียงนะคนเครื่องเสียง
ไม่ เอารถอะไรอะไรวะพันวาซาวมาแล้ว
อ๋อ
ตอนแรกจะเอารถนั้นมาไอ้ซองดูเฮีย
อ๋อ
มัน <laughs> โทรไปมันไม่รับสายไม่เอามาเลย
ข้าวของขึ้นหมดไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยว อะไรนั่นพี่เล็กไอ้เครื่องอะไรนั่น
ไหน
นั่นน่ะ เขียวๆน่ะ เครื่องมิกปูนมันนั่น
พี่เอาไว้ไม่โครไว้ยกให้เขาอ่ะ
บ่ ปูนบ่
อืม ยกลงวันนี้หรือเปล่า อ๋อถ้ายกลงยกแล้วนี่
เห็นรถ6 ล้อแล้วไม่อยากกลับไปเกาหลีคืนเลยวะ
ใช่ไหม กลับไปเหมือนเดิม
อยากออกรถ6 ล้อขับเลยวะ
ออกเลยไม่ต้องขอเลย
โอ้ เดี๋ยวไปทำงานหาเงินสร้างบ้านก่อน
เปิดร้าน ไปกี่ปีถึงกลับไป
ไปอีก10 ปีนั่นแหละ
อี
โน ถ้าไม่ได้บ้านไม่ได้รถไม่กลับมาหรอก
10 ปีเลยนะ นี่ไปสองคนเลยไหม
ไปคนเดียว
ไหนมาไปสองคน
ไปไม่ได้เนาะผมไปได้คนเดียว อู้ คาร์บอนมอนเซอร์ไม่ใช่ คาร์บอนนี่ <coughs> มอนซ่าครับนี่ โอ้หลอกหมดแล้วพี่เล็ก ทำไมเปะอย่างงี้นี่
ใครเรียก
<coughs> ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ไปหากินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยตามพี่ชูไป ก็บ๊ายบายครับ